แกงหน่อไม้กะ
สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังจะกลับไปทำงานต่อนะคะ มาแวะเอาแนวกินจากแม่น้องยาหยี
จ้า
ฝากไปให้ลูกสาวแม่ได้อย่างแน่
อุ้ยหน่อไม้ต้มหน่อไม้บงหวาน
อ่า
แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
โอ
เพิ่นมัด้ นี่ละแจ่วแจ่วกะปิเพิ่นสั่งมาน่ะแจ่วกะปิแล้วก็
จ้ะ พอจ้างมา <laughs>
แจ่วเพิ่นสั่งมาน่ะเยอะกินกะปิ
เออ
แจ่วกะปิเพิ่นว่าแม่เอ็ดเธอได้เอ้ยได้ได้ได้ว่าบอกพี่แนนเด้อ
นั่นแหละเส้นนี้เส้นดงหลวงมันนี่ก็อันก็เลยอันโทรไปหาเพิ่นว่าอันแม่มีแนวอยากฝากบ่เออสิแวะไปเอาให้ซั่นดอก
เออ
มึงแน่ก็ได้เฮ็ดเพาะไปสามโลไปฝากหยา
บอก บอก เออ
<laughs> เพิ่นก็
บ่บ่แม่นเพิ่นก็เต็มถุงแล้วบอกเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ไปเก็บ
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นอยากมานำเพิ่นว่าอั่นเฮ็ดเพาะอันทางบ้านเนี่ยมันออกหลายเพิ่นอยากมาเก็บ
อืม นั่นแล้วอ้อลายอีดีเด้
อยู่อยู่พุ่นก็ออกอยู่หังคนหังหลายก็เฮ็ดนี่เด้เนาะกิน
เออแม่นแม่นแม่น
หลายคักใส่กล่องโฟมน้อย
กินลงไป
แจ่วหอมกินลงไปแม่ว่า <laughs> นี่อันใดก็บ่แซ่บซ้ำ
หน่อไม้แกง
อาหารบ้านเฮา
หน่อไม้บง
ปาดหน่อไม้นะ
หน่อไม้บงหวานกินแล่เข้านะกินกินมาแล้วบ่
ปาด บ่ แน่นอนวังตีสี่นี่มันนอนบ่หลับแม่แม่ยามกลางคืนน่ะมันปรับตัวบ่ทันได้
เออแม่นั่นแหละ
นอนตีสี่ก็ตื่นแปดโมงก็อาบน้ำก็ออกมาเลยทั้งมันบ่ทันได้หิวพร้อมบ่แม่นเวลาคันตีสองตีสามนี่หิวแล้วเด้มันเป็นจั่งซั้นเออมันเป็นเวลาจั่งซั้น
แม่นั่นแล้ว นี่แล้วเอาไปสู้เดียวกินพากันไปกินที่พุ้นแล้ว
เออ แล้วกินแลง
เออ
ใส่กล่องโฟมไปเออนี่ยังร้อนๆอยู่
ยังร้อนๆอยู่เลยเฮาสิเสื้อน้ำแข็งอยู่บ่เหรอมันสิบ่บูดบ่อันนี้
แหละ ฮะ บ่ดอกมื้อนี้มันบดอยู่
ยันว่า
อากาศบ่ร้อน
แม่ยันว่าบูดหน่อไม้บงหวาน
กับมันอยู่ในรถมันรถแอร์อยู่บ่บูดดอก
อ่าอ่าหน่อไม้บงหวาน
เออบ่เป็นหยังนี่ล่ะ
นึกว่ายันว่า
นี่
มันอันน้ำยันว่าบูดแล้ว
รอรับได้เลยนะยาหยี
เอาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งเสื้อนี้สันดอก
<laughs>
อุ้ยไปฟ้าวไปเอาเพราะเพิ่นฟ้าวไปเอาอยู่ตะหน้าพุ่นยันบ่ทันยันบ่ทันแน่นั่นแล้วว่าพี่แนนบ่ทักมาเพิ่นว่าหากระตอบเช้านี้เพิ่น
เออ <laughs> ย่านว่าท่าน โอ้ นั่นน่ะนอนหลับห้าโมงแลงจนฮอดห้าทุ่ม
เออ
<laughs> แล้วก็บ่หลับอีกเลยก็มานอนเอาอีกตีสามตีสี่นั่นล่ะเดี๋ยวสิถือไปให้เพิ่น
สิไปเลยบ่นี่
แม่นว่าสิไป
ยัน แวะเอาเลยบ่
ก็ไปเฮือนเหลิมก่อนแม่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกท่าอยู่หั้น
อ๋อไป โอ้ใส่ค่ะไปข้างนอกรอข้างนอก
ไปเฮา ปาดซุ้มร้านน้ำใหม่ฝนตกแล้วได้เดี๋ยวนี้ซุ้มใหม่ซุ้มใหม่
เริ่มใหม่
<laughs> แม่เฮ็ดชาเขียวให้แก้วหนึ่งพี่น้อง
อ่า
มันจังขับรถตามันจังแจ้ง <laughs> โอ้ย
สูตรสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้อร่อยไม่ซ้ำอย่าหยีว่านะ
<laughs> อร่อย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้อะไรขอบคุณนะคะ ชาเขียวเย็นหอด
เย็น
เสียบหอดก่อนกาฬสินธุ์กลับพี่น้อง <laughs> กินประจำได้คันได้มาเฮือนยาหยีนะ
เออ
<laughs>
มาแวะก็ได้กิน
เฮ้ย
ว่าอยู่เพิ่นคือบ่มาแวะน้ำแนนบ่โอ้พี่แนนเพิ่นสิอยู่อันเฮิรนเหลิมตะก้อนเฮิรนพี่เหลิมตะก้อนเพิ่นสิ
อืม เออ พากันจ้อบาดาลไหมแม่
ปลูก เออปลูกปลูกอันต้นไม้ต้นหยังอ่ะ ปลูกต้นไม้เนี่ย
ปลูกตะพื้ตะพื้ ปลูกยายไว้ยายไว้แล้วก็ตอนต่อระบบน้ำไว้
เออ โอ้ยทีเพิ่นหลายเนาะทีเพิ่นกว้าง
เออทีละกวาง
ไม้ยางหน้านี่เพิ่นปลูกบ่
ปลูก
ไม้ยางหน้า
ปลูกแล้วได้เพาะ
ยายาย
เป็นไม่เป็นร้อยต้น
ให้มันเฮ็ดออกวะ อ้ออยู่ดอกอยู่วะ
เอาเชื้อเห็ดละโงกมาหดไว้สองสามปีแล้ว
โอ้ยสิออกอยู่ดอกค่ะ
แต่ว่าต้นมันหาบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ขวามันเนาะ
เออแม่
น้ำน้ำกับ ไอ้บ่ได้หดแม้ก็ปล่อยแบบธรรมชาติปลูกปลูกไว้แล้วก็แบบธรรมชาติ
เออ
บัดนี้ก็เจาะน้ำบาดาลแล้วก็สิไข่แน่อยู่ดอก
ปีสองปีก็ได้กินแห้ง
เออ เสียงสิดังจักหน้อยพี่น้องเพิ่นกำลังอันอันนี้เฮ็ดฟ้า ต่อเติมบ้าน
แต่บ้านให้แม่แอนอยู่
<laughs> สร้างกับหลายๆอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เออ
สั่งก็เป็นซีฟ
มื้อเดียวแล้วคันสร้างหลายปานนี้นะ
สั่งกัน
<laughs>
ถ้าหลายเป็นสองอาทิตย์แล้ว
เออ เพิ่นงานเพิ่นหลายเนาะ
อืมว่าเพิ่นสิมาเออ
บ่ทันวาง นี่ไงชาเขียวของเรา แก้วบักใหญ่ โอ้ นมลงไปอีก คากปานยังเอาอะไรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แล้ว
พร้อมออกเดินทางค่ะ
อ้าวมันจะช้าเวกับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
กับพาน เวลาเขาเขามีจำกัด
เด <laughs> เมื่อแรกเขาก็กินแกงหน่อไม้
เออ กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อปันกันกินนั่นแหละ
กับเห็ดเผาะ จ้าแม่ไปได้วันนี้สวัสดีจ้าพอดีจ้า
จ้า จ้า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 